ไม่ต้องเดาจ้า เก๋ไก๋เผยสัมพันธ์สไปร์ทเลิกกันจริงหรือแค่คอนเทนต์ พักหลังมานี้ไร้เม้นคู่หวานๆจนเกิดสงสัย หรือว่าเลิกกันซะแล้วสำหรับคู่รักไอดอลขวัญใจชาวเน็ตเก๋ไก๋สไลเดอร์กับสไปร์ทสไลเดอร์ขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้าไปส่องในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ พบว่าทั้งคู่ยังอยู่ และไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดจนอดสงสัยไม่ได้ว่ากระแสเลิกกันอาจจะเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อคอนเทนต์อะไรบางอย่างหรือเปล่า ก่อนที่ในเวลาต่อมาสาวเก๋จะออกมาชี้แจงว่าทั้งคู่นั้นได้ตัดสินใจลดความสัมพันธ์กันเหลือเพียงแค่เพื่อน พี่เก๋กับพี่ไบร์ทเราเป็นแค่เพื่อนกันมาสักพักแล้วจ้า พี่ให้อิสระกับพี่ไบร์ทแล้วตอนนี้พี่ไบร์ทก็ได้อิสระกับพี่เก๋ ช่วงนี้ก็ต่างแยกย้ายใช้ชีวิต รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองจ้า เราลดสถานะแต่ยังทำงานด้วยกัน พี่จะลองดูซิว่ามันจะฉีกกฎเลิกกันแล้วยังทำงานด้วยกันได้ไหม พี่ทำเพื่อตัวเอง ทีมงานครอบครัว และที่สำคัญเพื่อคนดู ถ้าคนไม่ดูแล้วพี่อาจจะไม่ได้ทำ โชคดีที่พี่ไม่ได้สร้างหนี้สิน พี่อยู่ได้ ไม่เดือดร้อน แต่เห็นน้องๆดูคลิปมีความสุขพี่ก็มีกำลังใจทำต่อ รักใครชอบใครติดตามได้เลยนะ ล่าสุดทั้งเก๋และสไปร์ก็ยังคงไปไหนด้วยกันอยู่ แท็กหากันบ้าง แต่จะระบุสถานะกันให้ชัดเจนว่าแค่เพื่อนและแฟนเก่าเท่านั้น